ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนจริงๆ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวค่ะทุกคนนั่งตรงพัดลมเลยฮ้อน <laughs> แดดจ้าเลยข้างนอกตอนนี้ค่ะทุกคนข้างบ้านยายเพ็ญเนี่ย <laughs> หมองอื่นน่ะเขาถ่วมแล้วถ่วมอีกเนาะก่อนเนาะบ้านยายเพ็ญล่ะแห้งแล้งค่ะทุกคนยายเพ็ญได้ตำแตงค่ะทุกคนค่ะ ทอดปลาทูเนาะค่ะเนาะแล้วก็ลวกผักกันจองมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังใจเด้อค่ะ หิวข้าวอืมเพิ่งสิได้กิน อืมเฮ็ดเวียกกระจุกกระจิกนั่นนี่โอ้ย กูจิ้มกับเมื่อยล้าคือกัน กูจิ้มมา อ่า พยายามจะเอาเงาบักข้าวออกเนาะค่ะเนาะตอนนี้นี่คือลอกหมดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเอาขึ้นยังบ่ได้ มันหนัก จะได้อ่า จะได้ช่วยกัน กับเราเนาะก็บ่รู้ว่าสองคนเนี่ยสิเอาขึ้นได้บ่ มันเลิกอยู่ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าหากอีหยังน่ะมันขาดออกจากกันแล้วขาดออกจากเงาแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม ร้อนร้อนร้อนอืมนี่ล่ะ ตำแตงอืม บ่ได้กินดูแล้ว อืม ผักกันจอง อืม หิวหลายกินคำใหญ่ สะอึกเลย อืม เฮ็ดเวียกแล้วก็ หิวข้าวหิวน้ำอืม เฮ็ดเวียกมันจะกินข้าวแซ่บเนาะ <laughs> บัดนั้นก็มี เอฟ ซี ไปเบิ่งคลิปเก่าอืมคอมเมนต์ ว่าเมียฝรั่งสบายว่าซั่นบ่า ยายเพ็ญก็คือกันสบายบ่ต้องเฮ็ดหยังมีแต่กินกับกินพะนะทุกคน <laughs> เอฟ ซี ว่าเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งบ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่นยายเพ็ญก็คือกันว่าซั่นมีแต่กินกับกินสบาย <laughs> ทุกคนมันบ่แม่นจังซั่นเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่า ยายเพ็ญก็มีเวียกมีงานเฮ็ดคือกันกะจุกกะจิกเฮ็ดคือกันค่ะทุกคนค่ะเพียงแต่ว่าบ่ได้เอามานำเสนอบ่ได้อ่า นำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งทุกซอกทุกมุมจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะบ่ได้บ่ได้แบบว่าอยู่ซื่อๆเด้อค่ะเด้อค่ะโอ้ยอยู่ซื่อๆเป็นง่อยตายค่ะทุกคนอืม <laughs> ไปเบิ่งคลิปเก่าแล้วคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เวียกงานยายเพ็ญหลายโพดดอกเพียงแต่บ่ได้เอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วก็ไปอาบน้ำช่วงที่ยังบ่ทันได้อาบน้ำเฮ็ดเวียกนี่ก็บ่อยากสิ ถ่าย คลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะอ่ะบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะ เวียกงานน่ะมีค่ะเฮ็ดค่ะ เพียงแต่ว่า ยายเพ็ญน่ะ บ่ค่อยจะเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะถ้าถ้ายังบ่ทันอาบน้ำเนี่ยบ่อยากทักทายกับพี่กับน้องเลย อืม อืม แซ่บเข้ากัน อืมปลาทู ทอดปลาทูหน่อยหกตัว เอามาสี่ตัว เสียว่า เมียฝรั่งคนอื่นก็คือกันนั่นค่ะ เพิ่นก็มีเวียกมีงานเพิ่นเฮ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบางคนแฮ่งก็แต่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายกว่ายายเพ็ญอีก ช่วงนี้จะเป็นน่ะ ติดตามข่าวตลอดเลย ข่าวน้ำท่วม ว่ามันท่วมหลายเหลือเกิน ท่วมหลายแฮง แต่ละหมอมีแต่หนักๆน้ำมันก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ น้ำมันมาเรื่อยๆ แถวอ่า ทางแม่น้ำโขงอืม น้ำสิล้นล่ะทุกคน รุ่น ว่ามันสิมาบ้านยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะน้ำเนาะสิฮอดบ่ สิฮอด สารคามฮอดอำเภอพยัคฆ์บ่ อำเภอพยัคฆ์บ้านยายเพ็ญน่ะ สิอยู่ติดกันกับอำเภอสตึก ติดกันกับอำเภอสตึกของบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ติดเกษตรวิสัยค่ะ ติดอำเภอเกษตรวิสัย อ่าของร้อยเอ็ดค่ะ อำเภอพยัคฆ์สิอยู่โซนทางพีเนาะค่ะเนาะ อร่อยอร่อย คุณที่เหมือนแห้งดอก ไปนอน ไปนอน เราใส่พลังงานหลาย เราพอจ้างคนเนาะกันเนาะเราอยากออกกำลังกาย อืมแซ่บหลาย หิวไหมคะทุกคน <laughs> หิวเนาะค่ะเนาะ อืม ตำแตงกรอบดีมาก อ่านคอมเมนต์จะเป็นกระอย่างหัว <laughs> เมียฝรั่งทำการทำงานอยู่เด้อค่ะเด้อ บ่ได้บ่ได้ อยู่ซื่อๆสุขสบายบ่ได้ ไม่ได้กินกับกินเด้ <laughs> เนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าอย่าเป็นส่วนมากเอ่อ เอ่อเวลาทักทายกับพี่กับน้องจ้ะ เฮ็ดกับข้าวบ้างเนาะอ่าเฮ็ดกับข้าวบ้างกินบ้างจังซี่นะคะ เวลาเฮ็ดกระจุกกระจิกนั่น ก็บ่ได้ส่วนมากเลยค่ะทุกทุกคนค่ะส่วนมากเนาะค่ะเนาะบ่ได้บ่ได้นำเสนอแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ หรือมีหยังอืม มีหยัง เกิดหยังขึ้นก็มาเว้าสู่ฟัง ยามนี่ค่ะยามเฮ็ดกินบ้างยามกินข้าวจังซี่แหละค่ะกินไปคุยกันไป อืม แต่ละมื้อละเว็นเกิดอิหยังขึ้นเป็นจั่งใดแหน่จังซี่มีหยังก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะยามกิน ยามเฮ็ดกับข้าวบ้าง บางทีก็ออกข้างนอกบ้าง บางทีก็ไปสวนบ้างจังซี่เนาะค่ะแต่ว่าสวนตอนนี้ ผักแม่ยายเพ็ญอะคือ มันมันบ่งามแล้วมัน ผักมันหมดค่ะทุกคนค่ะ หอมยังอยู่ผักอีผักอีตูยังสิงามอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญบ่ได้ขาย บ่ได้ขายลูกคือแต่กี้ อืม ตำแตง ลูกผักกันจง เข้ากัน หิวแห้ง มีหลากหลายคอมเมนต์ อืม F เอฟ ซี แชท มายืมเงินกับพ้องกันทุกคน <laughs> มีหลายแล้วกันเนาะ เอฟ ซี แชทมายืมเงินกับพ้องกันโอ้ยสารพัดอย่างค่ะทุกคนค่ะอืม จะเป็นบ่ได้มีเงินหลายให้ยืมเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มีเงินหลายให้ยืมเนาะค่ะเนาะ อืมนี่เป็นต้อง เลี้ยงหลายชีวิต ในครอบครัวค่ะอืม บ่ว่าสิเป็นแม่เป็นน้อง เป็นหลานเนาะค่ะเนาะ อืม อืมอร่อยจริงๆ ผักกันจองลวกมันจึงกินสนิทใจเนาะ อืม มีปัญหาเรื่องเงิน อยากรบกวนยายเพ็ญ ทุกคน <laughs> อยากยืมเงินยายเพ็ญมาสั่น อืม จังยายเพ็ญบอกนั่นแหละค่ะยายเพ็ญน่ะ รับผิดชอบหลายชีวิต อืม ใส่สิลงไห้ลงหน้า จะซื้อปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นหน้ายายเพ็ญ หน้าแม่หน้าน้อง ยายเพ็ญเป็นคนลงทุนทุกคนค่ะยายเพ็ญเฮ็ดหน้าให้แม่กินพร้อมเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหน้าให้แม่กิน ให้น้องกิน อืม ค่ะจะบอกถึงเรื่องปัญหา นั่นนี่เนาะค่ะเนาะของยายเพ็ญเนี่ยมันเยอะค่ะทุกคนค่ะ เยอะมาก แต่บ่ แต่บ่ได้ เว้าให้พี่ให้น้องฟังหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บางอย่างมันก็ส่วนตัวเกินไปอืมแต่บ่อยากเว้า อืม แซ่บหลายอืม หิวทุกคน อย่าเป็นกับมาถักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะขณะนี้ แดดบ่มีบรรยากาศก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะอืม ฮ้อนแดดจัด เออแล้วก็ ถึงสิบดกับบดไปแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ยแต่ก็ไม่มีฝนแต่ว่าฮ้อนมากๆเลยเด้ เนี่ยบ้านนี้พี่แห้งแล้งเบิ่งสิเป็นยังไงค่ะทุกคนน้ำสิบ่ฮอดบ่เนาะค่ะเนาะสิได้กินข้าวกินน้ำบ่นี่ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ